ช่วงคุยแบดแบด
กลับมาที่ Bad Talk นะครับ วันนี้เราอยู่ในวงการช่วยเหลือหมาแมว เอ้ยเรามีชื่อเรียกเล่นๆกับวงการนี้หน่อยไหมครับ เมื่อกี้มีคำว่าจอนนี่ใช่ไหมครับหมายถึงน้องหมาจร
ค่ะ อา
แมวจร
น้องหมาจรแมวจร
แมวจรรวมแมวไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่รวมเลย
ค่ะ
เรียกว่าเรากลับมาสู่วงการของจอนนี่ก็แล้วกันนะครับ ดูอินเตอร์ขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็ดูน่ารักขึ้น
อืม ค่ะ
อาจจะชักชวนให้คนอื่นๆเข้ามาในวงการนี้
อืม
ได้มากขึ้นอ่าแน่นอนครับวงการนี้เมื่อกี้เราเปิดกันไปแล้วว่า มีความพยายามช่วยเหลือเยอะ แต่ก็มีปัญหาเยอะ
ใช่
ครับ อยากถามสองท่านครับ ปัญหาหลักๆของชีวิตน้องจอนนี่ทั้งหลายนะทั้งหมาทั้งแมวปัญหาของเขาคืออะไรครับ
อืม ของ
น่าจะเรื่องของการทำหมันเนาะ การมี
ใช่ค่ะ
มีเกิน เกินจำนวนแล้วคนไม่ต้องการ
ใช่
แล้วก็ถูกขับไล่
มีเกินจำนวนคนไม่ต้องการ
ถูกไล่ คนไม่ต้องการ
ใช่
ถูกขับไล่
ใช่
ถูกขับไล่นี่หมายถึงพวกหมาข้างถนน
ก็คนที่ไม่ชอบ ไล่ตี อาจจะแจ้งกทม.จับ หรืออะไร
อืม
อืมอืม
ก็ตาม อืม ด้วยความเห็นแล้วไม่ได้ เห็นแล้วรู้สึกหงุดหงิด
อืม
อึดอัด
ทั้งทั้ง
<chuckles>
เห็นแล้ว
ที่เขาไม่ได้ไปทำอะไร
ใช
ก็นอนอยู่
ให้
่
เฉย ๆ ก็รู้สึกหงุดหงิด
เออ
อึดอัด โอ๊ย เห็นไม่ได้ มันสกปรกมันไม่ศิวิไลซ์
อือฮึ
ไม่อะไร
อืม
เออ
อย่างเงี้ยอืม
ต้องบอกว่าหมาเขาก็จะมีเซนส์ว่าคนไหนที่ไม่ชอบเขาเขาก็จะเห่า
คนนี้ชอบไม่ชอบ
ใช่ไหมคะจริง
อืม
ๆ
อืม
อืม
เขาอาจจะนอนอยู่เฉย ๆ แต่พอเขาเห่า เขามีเซนส์ว่า เฮ้ย เดินมาแล้ว เฮ้ย ช ไม่ ไม่ชอบเราแน่เลย เขาก็เห่าปุ๊บ
อืม
แล้วพอยิ่งเห่าเขาก็ไม่ชอบ
อืม
ก็ อา กริ๊งกร๊างไปถึง กทม. ให้มาจับ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ทางแก้แล้วตรงนั้นน่ะค่ะ
อือฮึ
ใช่
ใช
ครับ
หรือแม้กระทั่งค่นเลี้ยงหมาในบ้านเองก็ตามอะคุณอยากได้หมา
อืม
ก แบบไหนล่ะ
อือฮึ
คุณอยากได้ก้าวร้าว คุณก็ผูกเขาไว้ทั้งวัน เขาก็ก้าวร้าวเองอะ
อืม ใช่
อืม
เออ เพื่อน เพื่อนเยอะแยะอะที่เลี้ยงพิตบูลแล้วอย่างกับลูกแมวอะ
อืม
อาใช่
อืมอืมอืม
เยอะแยะ คือถ้าคุณอยากเลี้ยงอะไร คุณบอกต้องการหมาดุ คุณถามเราถามว่าคุณต้องการหมาดุเพื่ออะไร
อือฮึ ครับ
เพื่อไล่โจร
อืม
บอกไม่จำเป็นว่าโจรต้องเอาหมาดุนะ
อืมอืม
ถามว่าคนบอกว่าต้องการเลี้ยงหมาในบ้านเพื่อเฝ้าบ้านและป้องกันโจร แล้วถามว่า
อือฮึ
สิ่งที่คุณทำคืออะไร ปล่อยหมากลางคืน
อืม อือฮึ
ถามว่าถ้าคุณปล่อยหมายามกลางคืนเนี่ย เขาโยนลูกชิ้นมาให้หมาคุณน่ะตายไหม
อืม
ตาย
อืมอืม
ตายแล้วมันได้อะไรกับการที่คุณเอาหมามาเฝ้าบ้าน
อืม
อือฮึ
สิ่งสำคัญคุณเคยคิดบ้างไหมว่าการเลี้ยงหมาในยามค่ำคืน คือคุณต้องซื้อกรงมาหนึ่งใบ
อืม
อืม
ใหญ่ ๆ มีมุ้งลวด แล้วให้หมาคุณอยู่ในกรง
อืม
อืม
สิ่งที่คุณต้องการคือเสียงเห่าใช่ไหม เพื่อ
อาใช่
อืม
มาบอกเตือนใช่
ปลุก
อ่าเพื่อเตือน
ไหมว่ามีโจรเข้า
ปลุก
ใช่ครับ
บ้าน
อืม
อืม
นี่คือสิ่งแบบนี้ต่างหากที่คุณจะต้องศึกษา
อืม
ไม่ใช่ว่าการจะเลี้ยงหมาเข้าบ้านอะแค่เอาหมามาอยู่ในบ้านเฉยๆ
คุณต้อง ถูก
ใช่ หรือว่า
อืม
แล้วคุณไม่ได้ให้ใจอะไรเขาเลยสักอย่าง
จะล่ามกลางวันให้ดุอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ค่ะ
อืม
ไม่ได้ให้ใจเลย กินขาอาหารก็เศษอาหารจากในบ้านคุณ
อือฮึ
คือคุณมองว่าหมาคือหมาไง หมาคือ
อืม
คือคนที่มาเฝ้าบ้านให้คุณน่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
มองหมาเป็นอุปกรณ์กันขโมยเฉยๆ
ใช่อย่างงี้ อย่างงี้คุณซื้ออุปก
<chuckles>
อืม
รณ์กันขโมยมาดีกว่า
อืม <chuckles> ใช่
เออ
เพราะยังไงปุ๊บมันก็ตายด้วยลูกชิ้นยาเบื่อ
ใช่
อยู่ดีแล้วเอาชีวิตหนึ่งชีวิตมาเสี่ยงเพื่อป้องกันคุณ
อะฮะ
แต่คุณไม่เคยให้ความรักกับมันเลย
อาใช่
คุณต้องรับผิดชอบด้วยเพราะคุณถึงจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการใช่
ถูกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไหม
ถูกค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ใช่ถูกต้อง
instinct อะค่ะสัญชาตญาณของ
อือฮึ
ใช่
เขา คุณทำอะไรให้ไปกระตุ้นสัญชาตญาณของเขาล่ะ
อืม อื
พอเราพูดไปมันกลายเป็นเราเข้าข้างหมา
อๆๆ
เราบอกมันไม่ใช่
อืม
คุณต้องยอมรับความเป็นจริงนะ คนที่มาเถียงเราอย่างเงี้ย
อืมๆ อืม
คุณต้องยอมรับความเป็นจริง คุณเคยศึกษาอะไรมันดีหรือยัง?
ทีนี้ขอกลับมาที่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งครับ
อืม
ปัญหาโดนทิ้ง
ค่ะ
มีเยอะไหมครับ
อืม
มาก
เยอะค่ะ เยอะมาก
ส่วนใหญ่มาจากอะไรครับ ทำไมอยู่ดี ๆ คนที่เลี้ยงมาแล้วทิ้ง
ก็ต้องบอกว่ามาจาก
ก็อย่างที่บอกเนาะ
อืม
คน
หนึ่ง คน
อืม
อืม
คน เลี้ยงพันธุ์นี้
อืม
พอแก่ตัวรักษาไม่ได้ ปล่อย
อืม
อืม
ทิ้ง มันทำลายข้าวของในบ้าน ขุด ขุดสวนที่ฉันรัก
อืม ทิ้ง
อืม
ทิ้ง
เสียเลย
ต้นไม้
อ่ามี
อะฮะ
พังอืม
ลูกแล้ว
อาใช่มีลูก
ไม่อยากได้ลูกอะเกตัวแกฉันก็ไม่อยากได้
อะฮะ
อืม
ก็ทิ้ง
อืม
อะไรประมาณเนี้ย
ตอนเลี้ยงเนี่ย ตอนเอามาเนี่ยอย่างน่ารัก
น่ารักค่ะ
ตอนเด็กน่ารัก
น่าร
โตขึ้น
ัก
อา
เอ๊ย ทำไม ขี้เหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคน
น่ารัก
บางคน
เฮ้ยอัน อันนี้ผมนึกถึงพวกนี้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ก็ไม่ได้ว่าทั้งหมดนะแต่ว่าหนุ่ม
ค่ะ
ค่ะ
สาวที่ให้หมาแมวเป็น
อาถูกต้องโอ้
ใช่เป็นของ
ของขวัญ
โฮเป็นของ
ขวัญ
กันเนี่ย
ขวัญเรารณรงค์กันมากว่าเรา
ใช่ถูกต้องถูกต้องเลยถูกต้องใช่
จีบกันเนี่ยให้ น่ารักเลี้ยง พอโต
ไม่อยากได้
เลี้ยงไม่โตอะ พอเลิกกันเนี่ยใครเลี้ยง
อา
ใช่ไหมครับ
มีเยอะค่ะมาหาบ้านกัน
ต่างคนต่างผลักค่ะ
มาหาบ้าน
อืม
บอกว่าเป็นของขวัญมาก่อน
ซึ่งซึ่งมาจากตรงนี้เยอะ
ค่ะ
เยอะ
มีให้กันไม่ชอบเลี้ยง เลี้ยงจนแก่
พ่อแม่ให้ลูก ลูกอยากได้
รัก ลูกอยากได้
อืม
เออ
ดูแลไม่เป็น
อาใช่
เออ อยากได้
อืม
แต่ไม่รู้หรอก ลูกเองก็ไม่ชอบเก็บขี้หมา
อืม
อืม
เออ พ่อแม่ตัวเองก็ไม่ได้เก็บขี้หมา
อือฮึ
ลมีปัญหาแล้ว
อืม
ทำไงดี
รักษาไม่หาย เลี้ยง เอ๊ย ทิ้ง
ทิ้ง
ไม่เลี้ยงแล้ว
ทิ้ง
ทิ้ง
ค่ะ
อืมทิ้ง
ค่ะ
ทีนี้คนที่ย้ายบ้านล่ะครับ
ด้วย
อย่างคนที่ต้องย้ายประเทศเนี่ย คือผมว่าลึก ๆ บางทีอาจจะไม่อยากทิ้งก็ได้นะ แต่สุดท้ายก็คิดอะไรไม่ออกมั้ง
อา ใช่มีมี
ก็ ก็เลยทิ้ง
มีมี
เจออยู่บ่อยที่แบบมาแชร์หาบ้าน
อา
บอกว่าด้วยกรณีที่มีเหตุผลที่ต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
เออ
ต่างประเทศเราก็จะลองให้เขาไป
ประเทศ
เอ่อ คิดพิจารณาก่อนว่า มันมีทางแก้อื่นหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม หรือว่าถ้าไม่มีแล้ว แทนที่จะทิ้งไปเลย ก็ส่งมาโครงการจะดีกว่าไหม
ใช่ค่ะเราจะมาแชร์หาบ้านก่อน
ถูกค่ะ
แล้วก็ต้อง ต้องแจ้งล่วงหน้าก่อนนะคะ เพราะว่ามันต้องมีระยะเวลาในการหา
อือฮึ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือหมาเขาตรอมใจนะอืม
อืม
กว่าเขาจะใช่ค่ะ
การเปลี่ยนเจ้าของ
เปลี่ยนเจ้าของ
อือฮึ
เปลี่ยนอะไร เขาก็เศร้าของเขาอะค่ะ เขาก็จะมีโรคขึ้นมาอีก
แล้วอย่างเรื่องราวแบบ หมอที่ได้ไปเดินตามซอยอะ รรับจ้างฉีดวัคซีนให้
อืม
พวกนี้จริง
อืม
ๆ แล้ว เท่าที่ดูแล้วน่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือได้ไหมครับ?
ถ้ามาจากหน่วยที่เรียกว่ากทมเขา
ปศุสัตว์
ครับ
จะเขาจะมีโครงการ เขาจะประกาศนะ
ค่ะ
อือฮึ
แต่ถ้าประเภทพวกอย่างเงี้ย ให้ ให้พึง ให้ระวังไว้ก่อนเลยนะว่าเป็น
อืม
เป็น บางทีก็ไม่ใช่อะค่ะ
อือฮึ
ไม่ใช่หมอ แต่ก็ทุกคนก็นึกว่าคนฉีดยาได้
อืม
อะไรได้ เรียกหมอหมด
ใช่
อือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันมีผลเหมือนกันนะ
ๆ ๆ ๆ
อย่างฉีด Ivomec เนี่ย
อือฮึ
บาง
อือฮึ
อา
คนน่ะถ้าเกิดคำนวณน้ำหนักตัวหมาไม่เป็น ได้ overdose ไปหมาตาบอด
อือ
ใช่
ถาวรได้นะคะ
ช็อก
อือฮึ
ด้วย
ใช่ หรือยาบางทีเนี่ยถ้าเขาเก็บไม่ดี
ค่ะ
เก็บในความเย็นที่ไม่ดีวัคซีนตัวนั้นก็คือน้ำเปล่า
อืม อืม อืม
อืม
เท่ากับหมาของคุณก็ไม่ได้ฉีด
เท่ากับไม่ได้ฉีด
ถูก
ใช่
วัคซีน
ต้องค่ะ
หรือบางทีพวกนี้ก็มีไปฉีดยาคุม
อ
ครับ
อื
า
ม
อืม
ก็เป็นปัญหาอีก
ยาคุมเป็นสิ่งอันตรายสำหรับหมาแมว
ใช่
มันกลายเป็นอันตราย
อันนี้ต้องฝากไว้ด้วย
มากๆมากๆค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะ
มาก ๆ เพราะว่ายาคุมจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็คือยาคุมของคน มันไม่ได้เหมาะสำหรับสัตว์
อือฮึ
อืม
นะคะ แล้วก็การฉีดไปเนี่ยเกิน สอง ครั้งไปมดลูกอักเสบแน่นอน
อือฮึ
ใช่
แล้วคนชอบเข้าใจผิดคิดว่าการ การ ท ทำหมันหมาคือการฉีดยาคุม ซึ่งจริง ๆมันไม่ใช่
อืม
มันเป็นแค่ชั่วคราว แล้ว
อืม
อืม ๆ
ทำต่อ ๆ ไปเนี่ยมันมีผล หมาพูดไม่ได้ไงว่าเขาเจ็บปวดอยู่ข้างใน
แล้วก็ไม่ใช่ว่ามาฉีดกันเอง
ใช่
ถูกค่ะ
ซื้อยาคุมมาฉีด
ใช่
ถูก
อืมมันกลาย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
เป็นอันตรายมากกว่า
แล้วก็จริง ๆ แล้วบางครั้งเนี่ยคนเข้าใจผิดคิดว่าหมาผสมไปแล้ว แล้วไม่ต้องการให้ท้องก็เลยฉีดยาคุม
อืมยิ่งแย่
อะฮะ
เยอะผสมไปแล้วนะคะ
เข้าไปอีก
อือฮึ
ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ เพราะว่าหมาตัวนั้นจะคลอดไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ลูกตายในท้อง
ต้อง อืม
อันนี้มันมี เอ่อ ความรู้ที่ไม่รู้อยู่อันหนึ่งครับเช่นแบบว่า
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ผมถามนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างบางคนบอกว่า เฮ้ย เราเลี้ยงหมา
ค่ะ
ตัวเมีย เลี้ยงแมวตัวเมีย
ค่ะ
แต่เราเลี้ยงในบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำหมัน
<chuckles> ไม่จริงค่ะ
อืม จริง
รู้ไหมคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่เขามี Heat ขึ้น
อือฮึ
อืม
มาเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเป็นกรณีหมานะคะอ่า
อือฮึ
อันนี้แมวต้องถามผู้รู้
ครับผม
ค่ะ
อีกที กรณีหมาเนี่ย มัน เมื่อมัน เมื่อมันมี มีฮอร์โมนขึ้นมาในช่ว ช่วงนั้นเนี่ย
อือฮึ
เขาจะมีกำลัง พละกำลังมหาศาลมาก
อืม
ในการที่ออกนอกบ้านได้
อืม ร้อนรนอะนะ
ที่
อือ
อะฮะอืม
สูง ๆ เนี่ยเขาสามารถปีนได้นะคะ
<chuckles>
อืม
แล้วไม่มีคนก็อาจจะไม่ทราบว่าจริง ๆ แล้วในความเป็นจริงเนี่ย หมาตัวเมียเมื่อมี Heat เนี่ย
ครับ
เขาสามารถกระจายกลิ่นของเขาไปได้ในรัศมี หก กิโลเมตร
อืม
หมาตัวเมียเหรอครับ?
ถูกต้อง
<chuckles>
สังเกตไหมคะ หมาจากไหนก็ไม่รู้ต่างถิ่นมันมามันมารุมอยู่หน้าบ้าน
ใช่ มารุมมาตุ้ม <chuckles>
แล้วหมาข้างนอกบ้านก็จะปีนรั้วเข้ามาในบ้านเรา
ครับ
<chuckles>
เพราะว่ารู้ว่าอยู่นี่
แล้วหมาตัวนั้นก็ท้องถูกค่ะ
อา
<chuckles>
แล้วก็เคยมีชื่อ ตอนนั้นตั้งชื่อว่าเหล็กดัด
อือฮึ
เคสหนึ่งที่ได้เจอเหล็กดัดเกิดขึ้นจากหมาในบ้านซึ่งเป็นตัวเมีย
อืม
ซึ่งเขาคิดว่าเขาไม่ทำหมันเนี่ย
อืม
อืม
ไอ้เหล็กดัดได้ปีนเข้าไปในบ้านเขา
อืม
พอจะปีนออก มันปีนไปพร้อมกับเหล็กดัดที่มันแทง
อืม
อืม
อือ
แทงเข้าไปที่ท้องเต็ม
อา
ๆ ส่งโรงพยาบาล แล้วในที่สุดแล้วก็ไม่รอด
อา
เพราะมัน เพราะมันหนักมาก
อืม
อืม
นี่คือ นี่คือสิ่งที่เราได้รับประสบการณ์มาว่า มันไม่ จำเป็น ว่าหมาในบ้านของคุณน่ะ
ใช่
เออ
จะไม่ท้องนะ
ตอนนี้เห็นข่าว
ค่ะ
ในเฟซบุ๊ก ใน Social Network เยอะเกี่ยวกับการทำร้ายสัตว์
ค่ะ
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 นะครับ ถามจริง ๆ เยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะ
เยอะกว่าที่เราเห็นเยอะไหม?
เยอะ
เยอะค่ะ เพียงแต่เราไม่ได้ยินด้วยก็อาจจะมี
ใช่
แล้วทำอะไรกันนักครับ เคสที่แย่ ๆ ยิงหมาหรือ
มีเอาเชือกรัดคอ อ้าวรัดทำไม
อา
<chuckles> เอา
ทุกเคสที่ผ่านมาที่ดัง ๆ เลยคือเคสเข้ม เข้มแข็ง
เคสเข้มแข็งเป็นไงครับ?
ซึ่งเพื่อน ช่วยอยู่ก็คือ
น้อง ชื่อน้องเข้มแข็งค่ะ
โอเค
เนาะ หมาชื่อเข้มแข็ง
เป็นของบีบี
อืม
อา จู่ ๆ เขาก็โทรมา ก็ขอความช่วยเหลือหน่อยหมาตัวนี้ถูกตี
อืม
อืม
ถูกตีโดยตำรวจ
ครับ
ตำรวจเลี้ยงไก่อยู่ในแฟลต แล้วตำรวจคนนี้ก็คือจะเป็นคนที่ไม่ชอบหมา
อืม อือฮึ
เดี๋ยวยิง เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวนี่ ใครจะไปช่วยก็แบบถือปืนกราดว่าอย่าไปช่วย อย่ามาช่วยเขานะ
อืม
แล้วเข้มแข็งเนี่ยไปกินไก่ชนของเขา
อืม อือฮึ
ก็เลยตี ขณะที่จับตัวหมาได้
อืม อือฮึ
ถือหัวหมาแล้วก็ฟาดลงไป
อืม
อืม
เต็ม ๆ โดยใช้มีดนะคะ
อืม ใช้มีดฟาด ใช้มีดฟันน่ะนะ
มีดฟัน
มีดฟัน
อืมอืม
ฟันแทบจะเป็นบาดฉอ แทบจะไม่เหลือค่ะ
อืม
อา ใช่ แล้วก็เขาก็ระทวยนะ เขาก็ร้องให้คนช่วย
อือฮึ
แต่ไม่มีใครช่วยเนื่องจากตำรวจคนนี้ถือปืน
อื ม
อืม
แล้วก็ขู่ว่าถ้าใครช่วยเขายิงตั้งแต่ตอนเย็น
อะฮะ อะฮะ
มีคนเห็นเยอะแยะ
อะฮะ
แต่ไม่มีใครช่วย เพราะกลัวตำรวจคนนี้
เดี๋ยวผมทวน ก็คือจริง ๆ แล้วตำรวจคนนี้เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่ไก่ชน
ค่ะไก่ชน
ไก่ชนเนี่ยแหละใช่ไหมไก่ชนที่ทำเงินให้เขาอะ
ไก่ชน ใช่ค่ะ
เออ
อืม อันนี้พอหมาไปกัดก็เลยมาลงที่หมา
ใช่
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริง ๆ แล้วเลี้ยง เลี้ยงไม่ดีเองหรือเปล่า ทำไม ทำไมถึง ถึงมาปล่อยแบบนี้
จริง ๆแล้วสถานที่นั้นน่ะผิดอยู่แล้วค่ะ
อะฮะ
ที่ที่ที่แฟลตตำรวจไม่ใช่ที่ที่สำหรับมานั่งเลี้ยงไก่ชน
<chuckles> ถถูก
ไม่ใช่ที่ส่วน
คือถ้าถ้าคุยกับ
อา
ตัว
ระดับหัวหน้าผู้ผู้กำกับนี่ก็
อา แต่ตำรวจเป็นที่พักของข้าราชการ
ใช่
ถูกค่ะถูกค่ะไม่ใช่
ตำรวจเฉย ๆครับไม่ไม่ใช่ที่
ๆ ๆๆ
ไม่ใช่เลยเขาเลี้ยงนี่ก็ผิดอยู่แล้ว
เพาะพันธุ์ไก่ชน
ใช่ <chuckles>
อะฮะ
ผิดอยู่แล้วผิดเต็มๆ
อืมอืม
เขาอะไรทำผิดกฎของของตำรวจเอง
คดีนี้เรื่องราวหลังจากนั้นเป็นยังไงครับ?
ก็มีพี่อยู่คนหนึ่งซึ่งเขาทนไม่ได้เขาทนเห็นเข้มแข็งเป็นอย่างนี้ไม่ได้เพราะร้องครวญครางแล้วก็เขาก็เลยตัดสินใจประมาณเที่ยงแล้วถูกตีตอนคืนนะ
อือฮึ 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 อืม อือฮึ
ตอนเที่ยงแล้วก็ไปช่วยเข้มแข็งออกมาเอาไปเข้าโรงพยาบาล
อืม อืม
แล้วก็เผอิญเพื่อนที่รู้จักแกนี่แหละเอ่อมาบอกบอกว่าบีช่วยหน่อยมีหมาถูกตีบาดเจ็บเนี่ยแล้วก็
อืม อือฮึ
อืม
เขาไม่มีสตังค์แล้วเราก็เลยบอกว่าย้ายมาแล้วก็มาเข้าที่โรงพยาบาลสัตว์ศรีวรา
อืม อืม ครับ
อืม
แต่เราก็มีเงื่อนไขว่าถ้าเราช่วยแล้วเราไม่เอาแค่นี้
อืม
อืม
เราขอแจ้งความดำเนินคดีนะเพื่อให้เป็นแบบอย่างถ้าพี่ยอมกับเราเราก็โน้มน้าวตอนแรกก็ยังจับนั่นนั่นบอกพี่ถ้าพี่ช่วยนะมันจะช่วยอ่ะช่วยบรรดาสังคมคนที่มันทำร้ายสัตว์อ่ะ
อือฮึ
อืม
คือสิ่งที่คุณบีต้องการ คือไม่ใช่แค่ช่วยให้รอดหรือช่วยให้หาย
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ต้องการให้เกิดเป็นกรณี
ถูกค่ะ
ใช่
สังคม ใ
ถูกค่ะ
ใช่
ช่ไหมครับ?
ถูกค่ะเราก็เลยประสานงานกับสมาคมพิทักษ์สัตว์ไทยคุณโรเจอร์ช่วยหน่อยแล้วก็ไปติดต่อกับบกจร
อืม อืม อือฮึ
อืม
วันนั้นก็มาแล้วก็เอ่อเผอิญเรื่องของเข้มแข็งเป็นเรื่องที่ดังมากเพราะสภาพเขาน่ากลัวมาก
อา
พี่บีบี้เต็มที่บี้ทุกสื่อต้องขอบคุณ
บี้เต็มที่ช่วย
อือฮึ
สื่อด้วยนะคะสื่ออืม
ช่วยช่วยก็ขอบคุณสื่อที่ช่วยจนกระทั่งสมาคมพิทักษ์สัตว์ประสานงานขอคุยก็มีผู้สื่อข่าวไปไปถึงบกจรนะคะ
อืม อืม อือฮึ
ได้เจอกับพี่เขาพี่คนที่เห็นเหตุการณ์
อืม ครับ
ท่านผู้บัญชาการมาโดยตรงมา
อืม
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 แล้วก็สั่งให้ดำเนินคดีแ
อือฮึ
อืม
จ้งความเพื่อดำเนินคดี
อืม
แต่ก็ค่าปรับแค่ หนึ่งพัน บาทสำหรับชีวิต
อือฮึ
<chuckles>
หนึ่งในที่สุดแล้วก็เข้มแข็งก็เสียชีวิต
อืม
อืม
เพราะว่าเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหว
อืม
โดนหนัก
ค่ะสิ่งที่ทางบกจรถามเราทางผู้บัญชาการของเขาถามว่าเราต้องการอะไร
อือฮึ
เราบอกว่าเราต้องการให้ตำรวจคนนี้ไปขอขมาเข้มแข็งในวัน
ในงานศพ
งานศพของเขา
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งอะไรที่คนทำมันต้องขอโทษอ่ะ
เออใช่
อือฮึ
มันต้องขอโทษหมา
อืม
ก็มีการประกาศว่าจะไปทำที่ไหนมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงจากวัดท่าทองไปอยู่วัดคลองเตยในมั้งเ
อืม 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 อือฮึ
อืม
ปลี่ยนกระทันหันซึ่งเราก็ไม่เข้าใจมันก็แปลกนะ
อือฮึๆ
คือคนก็เตรียมตัวไปกันแล้วไปที่วัดท่าทองกันแล้วอยู่ดีช่วงบ่ายเปลี่ยนใช่
อืม อยู่ดี ๆก็เปลี่ยน
ทำให้
มัน
ทำไม ทำไมเปลี่ยนครับ?
คนน้อยลง
ไม่ทราบ
อา
เราก็แปลกใจว่าอยู่ดีเตาเผาเสียขึ้นมาได้ยังไงที่วัดท่าทอง
เผากันทุกวันน่ะ อยู่ดี ๆ เผาเสี
ใช่
<chuckles>
ยวันนี้อืม
ใช่ ไปเป็นวัดคลองเตยในหน้าตาเฉยเลยเราก็โอเคเราก็ต้องไปวันนั้นเราก็นัดแล้ว
อันนี้คุณบีคิดเองหรือเปล่าว่า มันอาจจะมีเรื่องมากกว่านั้น
มันน่าจะมีนะ
น่าจะมี
มันไม่น่าจะเป็นไปได้โดยบังเอิญขนาดนั้น
อือฮึอืม
ค่ะตำรวจคนนั้นก็มาผู้บัญชาการก็มาตำรวจนี่เรียกว่ามากันทั้งโรงพักอะ
อืม อื
<chuckles>
ม
เราคิดว่าเขามาคงมาพอเทคเพราะคนเตรียมตัวมาเยอะมากขอมาดูหน้า
คงไม่ได้มาร่วมไว้อาลัยว่างั้นดีกว่า
ใช่ค่ะไว้อาลัยตำรวจ
น่าจะมา protect ตำรวจด้วยกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ?
คุ้มกัน
ใช่ ตำรวจทุกคนก็ถือดอกไม้จันทร์มาศพอืมแต่เขาก็ถูกโปรเทคโดยทางผู้บัญชาการก็ขอขอขอให้ไม่ไม่เปิดเผยของเราแทน
อืม แต่คนก็รู้กันไปแล้วอา
ใช่
เยอะมาก
อือฮึ
ผลผลกระทบก็คือลูกเขาก็อายซึ่งจริงเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เด็กเกิดความอย่างนั้นนะแต่ว่าเรื่องแบบนี้มันคือกฎแห่งกรรมอะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เรามองบอกว่าก็สื่อสัมภาษณ์ก็บอกว่าทุกสิ่งมันอยู่ที่การกระทำของคุณ
อืม เท่าที่ฟังเรื่องเคสเข้มแข็งแล้วก็เคสอื่นที่ที่ทำร้ายสัตว์นะครับอ่าคือคำถามที่มันเกิดขึ้นในใจของผมก็คือว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทย
อือฮึ
อืมเมืองพุทธ
ซึ่งเขาว่าคนไทยใจดีใช่ไหม
อืม
จะยิ้มสยามหรืออะไรก็ตามนะครับ
อืม ๆ
เมืองพุทธค่ะ
เมืองพุทธแท้ๆที่ว่ากันแต่มัน
อืม
อืม
เกิดเรื่องแบบนี้การพยายามช่วยเหลือผมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยดูแล้วแบบเอ้ยถ้ามีคนท้ายซอยทำเนี่ยฉันอยากช่วยบ้าง
อืม
อืม
สิ่งที่เขาจะต้องทำคืออะไรครับโทรแจ้ง
อืม
แค่นี้พอเหรอ
ไม่พอค่ะ
ไม่พอ
อืม
ไม่พอคุณต้องเป็นพยาน
ต้องทำยังไงอีกครับ โทรแจ้งไม่พอ
ถ้าคุณเห็นแล้ว พี่ พี่ถามว่าถ้าคุณ ถ้าคุณเห็นแล้วเนี่ย แล้วคุณ คุณไม่เป็นพยานอะ แล้วพี่ไปแจ้งแล้วเขาบอกเขาไม่ได้ทำอะ
อืม
อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
เราเหมือนแจ้งความเท็จนะคะ
แปลว่าคดีไม่เกิดใช่ไหมครับถ้า
ใช่
ใช่ค่ะ
แบบนั้นอือฮึ
ใช่ค่ะ พี่ว่าคุณอย่าไปกลัว เพราะพี่ก็เคยพี่ก็เคยแจ้งในคดีของพี่
ต้องพร้อมที่จะสู้
พี่ก็ไม่เห็นมันทำอะไรเลย เราก็อยู่เปิดเผยของเราเนี่ยแหละ
อืม
อืม
ใช่ไหมคะ หรือว่ากรณีที่พี่ที่เป็นเข้มแข็งเนี่ยกรณีเคส
อืม อืม
เคสเข้มแข็งเนี่ย พี่คนที่แจ้งความเนี่ย
อืม
คู่กรณีเขาเป็นตำรวจด้วยซ้ำ เขาก็ไม่เกิดอะไรขึ้นพี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราอะ
อืม
อือฮึ
ใจเราว่าเรากล้าพอไหม ถ้าเราคิดแต่ว่า เฮ้ย ถ้าเรา ฉันแจ้งไปจะเกิดอันตรายอะไรกับฉัน อย่างเงี้ย แต่คุณได้แต่สงสาร แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณรำพึงรำพันต่อหน้าบุคคลอื่นที่เขาไม่
อืม
คนอื่นก็ไม่สบายใจไปด้วยเนี่ย พี่ว่า
อือฮึ
ทุกคนพร้อมที่จะ คือ คืออย่างน้อยเนี่ยเข้าไปที่ ที่สถานีตำรวจแล้วก็ร่วมกันเนี่ย พี่ว่าตำรวจเนี่ย พี่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมีวิธีของ อย่างพี่เองเนี่ย พี่จะเขียนบอกเลยบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ กับเราเนี่ย
อืม
ขอให้เป็นอนุมานว่าไปเกิดจากกรณีนี้มาก่อนช่วยให้
นี่เป็นหลักฐานนี่นะอะฮะ
อาใช่
เขียนเป็นหลักฐานมันจะได้รู้กัน
อะฮะแต่ทีนี้สมมุติว่าคนแจ้งเนี่ย
ค่ะ
คือผมเห็นเอ่อกระแสน้องๆอย่างพวกนักศึกษาเนี่ยก็มีความพยายามอยากช่วยเยอะนะครับแต่เด็กอะเฮ้ยสมมุติโทรแจ้งมาแล้วพี่มีคนเนี้ยทำทำร้ายสัตว์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าโอเคพี่บอกขอให้เป็นพยานด้วยหนูไปก็ได้
อา ค่ะ
แต่ไม่อยากเจอเขาอะ
มันมีวิธีมันมีมันมีวิธีการกันค่ะ
เขาต้องเจอหน้ากันไหมครับ
ตำรวจเขามีค่ะ
มี
ค่ะ
แล้วโดยไปถ้าเกิดคุณแจ้งสมาคมพิทักษ์สัตว์ก็ได้
อือฮึ
นะ พี่ว่านะ ทางนี้เขาก็คุณโรเจอร์เขาก็ช่วยเหมือนกันในการเรื่องของการ เขาจะรู้กระบวนการในการทำงานที่ว่าจะต้องไปกับ
อืม
สถานีตำรวจอะ
แปลว่าคนที่อยากช่วยเนี่ยสามารถโทรแจ้งไปเป็นพยาน
ค่ะ ถูกค่ะ
โดยที่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับ
ใช่ค่ะใช่
ได้ค่ะ
คู่กรณีก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะได้รู้สึกปลอดภัยขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือยังมีพวกเรายังมีทีมต่างๆ
ค่ะ
ที่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คอย protect เขาได้มากขึ้นด้วย
สจริงๆ แล้วสมาคมพิทักษ์สัตว์สามารถแจ้งเป็นโจทก์ได้นะคะ ในฐานะสมาคมพิทักษ์สัตว์ค่ะ
สมาคมเป็นคนแจ้งก็ได้
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันต้องมีบุคคลซึ่งเป็นพยานแล้วก็
เป็นพยาน
อืม
ชี้ตัวว่ามันใช่คนนี้จริง ๆ ไม่ใช่อยู่ดี
โอเค
ๆ ก็กุเรื่องขึ้นมา
แต่ว่าคนที่อยากช่วยไม่จำเป็นต้องมารับบทโจทก์เอง
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แค่แจ้ง
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วไปเป็นพยานเ
ใช่ค่ะ
ใช่
ท่านั้นพอใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
ที่ทำให้คนกล้าที่จะสื่อสารแล้วก็ช่วยเหลือมากขึ้นแต่ทีนี้ผมก็ยังมองว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบค่อนข้างปลายเหตุนะครับ
ค่ะ อืม
มีคนทำร้ายสัตว์เราก็ต้องมาแจ้งกัน
ค่ะ
ไปเป็นพยาน
อืม
ค่ะ
มีทีมมาช่วยหยุดงานหยุดการกันไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
อา
ทีนี้การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือสิ่งที่เราเห็นก็คือพรบคุ้มครองสัตว์ช่วงหน้านะครับอยากจะขอคุยว่าพรบนี้มันคืออะไรและคำถามง่ายๆเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า
ท่านทำไปเถอะค่ะ สิ่ง
อืม
ใช่
ที่ท่านทำแล้วมันเกิดประโยชน์ แล้วมันก็ได้ผล แล้วก็พรบออกมาอย่างชัดเจนเนี่ย
อืม อือฮึ
แล้วท่านจะเป็นฮีโร่ในหัวใจของคนทุกคนที่เป็นคนรักสัตว์
ถ้ามนุษย์เรามันอยู่สูงกว่าสัตว์เยอะมันจะช่วยเหลืออนุเคราะห์ แต่ถ้าความเป็นอยู่มนุษย์เรามันไม่แตกต่างกับสัตว์มันก็จะมองสัตว์เป็นใกล้เคียงไงมันก็จะทำร้ายจะฆ่าเข้าใจไหม